เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับนกตัวนี้เป็นเสียงใหญ่นะครับได้ยินชัดเจนนะครับ มีคารมด้วยนะครับผมนกตัวนี้ครับเป็นคารมหนุนนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยว รอสักครู่ครับเดี๋ยวเอาลงไม้ชมกันครับผม ทำท่า มีปีกห้อยๆครับไม่รู้เป็นไรครับเดี๋ยวรอ ชมพร้อมกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ จะสังเกต ได้นะครับได้ที่เสียงนะครับผมว่าเป็นนกเสียงใหญ่นะครับถ้าได้ยินนะครับผมก็ไม่แน่ใจครับผมว่าท่านผู้ชมจะได้ยินไหมนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับผมโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อย ได้ยินเสียงครับ อย่างว่านะ ของถูกครับผม เฮ้ย ปากยาวครับนกตัวนี้ครับ นกตัวนี้ปากบนยาวครับแล้วเสียงใหญ่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับผมเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูกันนะครับเป็นนกปากยาวครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นบัวจุดด้วยนะครับ นี่ครับบัวจุดครับ บัวจุดบัวแต้มบัวจุดนะครับผมส่วนปากครับ มาดูกันครับ นี่ครับปากยาวนะครับ ปากบนนะครับปากบนยาวครับ เป็นงวงช้างอีกแล้วนะครับ ได้ของดีแล้วครับท่านผู้ชม แสดงว่าไอ้นี่ผ่านศึกมาเยอะครับดูครับขนคอนี่หลุดลุ่ยไปหมดแล้ว เนี่ย เป็นนกตัวผู้นะครับตัวนี้ แสดงว่าผ่านศึกสงครามมาเยอะครับนกตัวนี้ครับแหมคู่ดีด้วยครับ สังเกตดูครับผมในคลิปนะครับถ้าเห็นนะครับถ้าได้ยินเสียงนะครับผมเป็นนกเสียงใหญ่ครับตัวนี้ นกเสียงใหญ่ครับอย่างกับลูกผสมนี่ นี่ครับเป็นบัวจุดนะครับ ดูครับ โอ้สวยครับผมดูแข้งใหญ่ด้วยครับเป็นนกอายุเยอะแล้วครับตัวนี้ครับ นกอายุหลายแล้วนะครับ เป็นนกอายุครับดูแข้งครับ เป็นเกล็ดกระเทียมนะครับ โอ้ กล้องโฟกัสไม่ค่อยได้ครับ คล้ายๆจะเป็นกากบาทนะครับแข้ง เนี่ยครับ นี่ครับ คล้ายๆกับเป็นกากบาทนะครับเป็นแข้งกากบาทนะครับ โอ้กล้องก็โฟกัสไม่ได้ครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ มันโฟกัสไม่ได้ครับกล้องครับ เนี่ยครับเหมือนกากบาทนะครับ เป็นแข้งกากบาทนะครับ มองเห็นเลยครับผมเนี่ย ครับชี้ให้ดูนะครับ เอาละครับผม นี่ก็ได้นกมงคลอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นปากงวงช้างนะครับ แล้วก็เป็นบัวจุดด้วยครับ นกมงคลครับตัวนี้ สายมงคลอีกแล้วครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ